Roman Forum นะครับ Roman Forum เป็นซากหินปรักหักพังที่หลงเหลืออยู่นะครับ เป็นสถานที่ที่หลงเหลือให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของโรมันในอดีตนะครับ โดยที่แห่งนี้เคยเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความรุ่งเรืองของโรมันนะครับ เป็นจุดที่ตั้งของสถานที่สำคัญต่างๆ มากมายในอดีตนะครับ แล้วก็ยังเป็นจุดนัดพบที่สำคัญสำหรับคนในยุคสมัยนั้นอีกด้วยนะครับ ส่วนเนินเขาที่เชื่อมต่อกับ Roman Forum นะครับก็คือ Palatine Hill
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ Roman Forum นะครับ อันนี้เป็นซากปรักหักพังนะครับ เรียกว่าเป็น Roman Forum ไม่ได้ลงไปเดินข้างในนะครับ อันนี้เป็นข้างนอกของ Roman Forum นะครับ ถ้าจะเข้าไปเดินข้างในก็ต้องเสียเงินนะครับ อันนี้เป็นข้างนอกของ Roman Forum นะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นโคลอสเซียม อันนี้ก็เดินมาถ่ายวิวที่ดีที่สุดของ Roman Forum นะครับ ที่ถ่ายอยู่นี่คือ Roman Forum ทั้งหมดนะครับ เป็นซากปรักหักพังนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับเป็น Roman Forum ทั้งหมด นี่เขาบอกว่ามุมนี้คือมุมที่ดีที่สุดในการเห็น Roman Forum ทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไป อีกคลิปนะครับของ Roman Forum อันนี้เขาน่าจะ maintenance อยู่ เป็นซากปรักหักพังนะครับ เดี๋ยวป้าถามอีกซากปรักหักพังแล้วถ่ายทำไม ไปอ่านเอาเองนะครับ Roman Forum